In a few moments, I will sign a historic executive order instituting reciprocal tariffs on countries throughout the world. Reciprocal, that means they do it to us and we do it to them. Very simple. Can't get any simpler than that.
เมื่อภาษีถูกใช้เป็นอาวุธในสงครามการค้าเกิดการปั่นป่วนไปทั่วโลก เศรษฐกิจชะลอตัว ผู้บริโภคซื้อของในราคาที่แพงขึ้น นักลงทุนก็มีความไม่เชื่อมั่นในเศรษฐกิจ สุดท้ายแล้วระยะยาวสงครามการค้าก็นำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจโลกครับ Nation Story where your voice matters นี่คือ NationAgenda รู้ทันโลกเปลี่ยนอนาคต สงครามการค้าคือการใช้มาตรการทางเศรษฐกิจเรื่องของการขึ้นภาษี เปรียบเสมือนเป็นอาวุธหนึ่งในการสร้างความได้เปรียบนั้น โดยมาตรการทางเศรษฐกิจหลักๆ ก็จะมีทั้งหมด สี่ มาตรการที่ถูกนำมาใช้เป็นอาวุธในสงครามการค้า มาตรการแรกก็คือการขึ้นภาษีนำเข้านะครับ โดยจุดประสงค์หลักเนี่ยต้องการที่อยากจะให้ผู้ผลิตภายในประเทศมีความได้เปรียบ ซึ่งจะเห็นได้จากไทยนะครับ เรามีการขึ้นภาษีนำเข้าสำหรับรถยนต์ที่ถูกนำเข้าจากต่างประเทศ โดยมีจุดประสงค์ก็คืออยากให้ผู้ผลิตภายในประเทศ สามารถที่จะสร้างความได้เปรียบ สร้างความเชี่ยวชาญ จนทำให้ไทยเราเป็นประเทศที่สามารถผลิตเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับ มาตรการที่สองนะครับคือการควบคุมอย่างเข้มงวด อย่างที่เห็นได้ว่าบริษัทอเมริกาหลายๆ บริษัทที่เป็นบริษัทเทคโนโลยีไม่สามารถขยายอิทธิพลมายังประเทศจีนได้ เนื่องจากรัฐบาลจีนอยากจะให้ผู้ผลิตภายในประเทศ หรือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีสามารถทำได้เอง จึงเห็นได้ว่า Google Facebook ไม่สามารถทำธุรกิจในจีนได้เลย โดยจุดประสงค์หลักนะครับก็คือการที่อยากจะให้รัฐบาลควบคุมเรื่องของบริษัทเหล่านี้ได้ด้วย มาตรการที่สามนะครับก็คือการแทรกแซงค่าเงิน ดังที่เห็นได้ในปี สองพันสิบเก้า นะครับรัฐบาลจีนมีการปล่อยค่าเงินหยวนให้มีการอ่อนตัวเป็นอย่างมาก จนสุดท้ายแล้วสินค้าที่นำเข้ามาก็มีราคาที่สูงขึ้นทำให้ผู้ผลิตภายในประเทศมีความได้เปรียบมากขึ้น จนสุดท้ายประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็มีการประกาศว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่มีการบิดเบือนค่าเงินครับ มาตรการที่สี่นะครับก็คือเรื่องของการห้ามไม่ให้ส่งสินค้าสำคัญทางการทหาร ดังที่เห็นได้กับประเทศจีนนะครับไม่ให้มีการส่งออกแร่สำคัญที่ถูกนำไปใช้ในการพัฒนาอาวุธให้กับสหรัฐอเมริกา ในทางกลับกันนะครับสหรัฐอเมริกาก็ห้ามไม่ให้บริษัท NVIDIA ส่งชิปขั้นสูงที่ใช้ในการพัฒนา เอ ไอ ให้กับประเทศจีนเช่นกันครับ ผลกระทบของสงครามการค้าก็เกิดการปั่นป่วนไปทั่วโลก เศรษฐกิจก็มีการชะลอตัว การค้าก็ลดลง ก็ต้องมีการย้ายฐานการผลิต และสุดท้ายแล้วต้นทุนก็สูงขึ้น และผู้บริโภคก็ต้องซื้อของในราคาที่แพงขึ้นด้วยครับ สงครามก็ต้องมีผู้ที่ชนะ มีผู้ที่แพ้ แต่อย่าลืมครับว่าคนส่วนใหญ่ก็คือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือได้รับความเสียหายจากสงครามนั้น ดังที่เห็นจากประวัติศาสตร์ที่เราจะเล่ากันต่อไปนะครับว่าสงครามการค้าก็นำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจโลกครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เรามีสงครามการค้าแม่บท สหรัฐอเมริกามีภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ดังนั้นสหรัฐอเมริกาต้องการจะช่วยเกษตรกรภายในประเทศ โดยการขึ้นภาษีนำเข้ากว่า หนึ่งพัน รายการ หวังว่าอยากจะช่วยเกษตรกรภายในประเทศ สุดท้ายครับ ประเทศ ยี่สิบห้า ประเทศรวมตัวกันขึ้นภาษีนำเข้าตอบโต้สหรัฐอเมริกา จนทำให้มูลค่าการค้าทั่วโลกลดลงกว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ภายในไม่กี่ปี และเป็นตัวเร่งสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ต่อมาครับ ต่อมาอีกเหตุการณ์หนึ่งครับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ระหว่างสหรัฐอเมริกากับมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างญี่ปุ่นในเวลานั้นนะครับ สหรัฐอเมริกามีการขาดดุลการค้ากับประเทศญี่ปุ่น โดยเฉพาะกับสินค้าประเภทรถยนต์เหล็กและสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ สหรัฐก็ทำการกดดันทุกๆทางไม่ว่าจะเป็นการขึ้นภาษีจำกัดการส่งออกของญี่ปุ่น หรือแม้กระทั่งการบังคับให้ซื้อสินค้าของสหรัฐอเมริกาบางชนิด จนสุดท้ายปัญหาก็ไม่จบครับ จนกระทั่งญี่ปุ่นต้องจำใจยอมย้ายฐานการผลิตบางส่วนไปยังสหรัฐอเมริกาเพื่อลดแรงกดดันดังกล่าวครับ โดยในปัจจุบันนะครับสงครามการค้าที่ถูกจับตามองเป็นอย่างยิ่งก็คือสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนะครับ เริ่มในปี สองพันสิบแปด สหรัฐอเมริกามีการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าที่มาจากจีนนะครับ โดยมีการจำกัดการลงทุน มีการขึ้นบัญชีดำบริษัทสำคัญอย่างเช่นบริษัทหัวเว่ย ส่วนจีนก็ปล่อยให้ค่าเงินหยวนอ่อนตัวลงจนสุดท้ายสหรัฐอเมริกาตีตราว่าจีนมีการบิดเบือนค่าเงินครับและในปี สองพันสิบเก้า นะครับก็มีการพยายามเจรจาจนได้ข้อตกลงในเฟสแรกก็คือการยอมซื้อสินค้าบางส่วนเพิ่มขึ้น โดยจีนตกลงที่จะซื้อสินค้าเพิ่มบางส่วนจากสหรัฐอเมริกา แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะทำได้ตามเป้า และประเด็นที่สำคัญก็ไม่รับการแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นการอุดหนุนบริษัทภายในประเทศ หรือการกีดกันบริษัทต่างชาติที่ลงทุนในจีนครับ กองทุนเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับมีการประเมินว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสงครามการขึ้นภาษีอย่างเดียวเนี่ยมีความเสียหายราว เจ็ดแสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับผู้บริโภคเองก็เดือดร้อนกันทั่วหน้านะครับคนอเมริกันก็ต้องซื้อของที่นำเข้าจากจีนในราคาที่แพงขึ้นเกษตรกรอเมริกันก็ต้องพึ่งเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเพราะว่าไม่สามารถที่จะขายสินค้าไปยังประเทศจีนได้ส่วนธุรกิจเอกชนครับก็ต้องทำการปรับตัวยกใหญ่ต้องมีการย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศเวียดนามไทยหรือเม็กซิโกส่วนจีนกับสหรัฐก็ทำการระบายสินค้าไปยังประเทศข้างเคียงมากขึ้นในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด นะครับก็มีการเปลี่ยนตัวประธานาธิบดีเป็นโจไบเดนแต่มาตรการทางภาษีก็ยังถูกคงไว้สหรัฐอเมริกามีการจำกัดการส่งชิปไปให้ประเทศจีนโดยเฉพาะชิปสำคัญที่ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรม เอ ไอ ในทางกลับกันครับจีนก็มีการตอบโต้ไม่ให้ส่งแร่ที่สำคัญที่ถูกนำไปพัฒนาเป็นอาวุธให้กับประเทศสหรัฐอเมริกาและทำให้เกิดสงครามที่เรียกกันว่าสงครามเย็นทางเศรษฐกิจต่อไปครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูว่าเราอยู่ตรงไหนในเศรษฐกิจโลกนะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่อันดับที่ ยี่สิบหก จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกถ้าวัดจากมูลค่า จี ดี พี นะครับซึ่งประเทศไทยนั้นส่งออกสินค้าที่เยอะที่สุดก็คือเรื่องของรถยนต์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และผลไม้นะครับสินค้าที่นำเข้าเป็นหลักของเราก็ได้แก่น้ำมันอะไหล่เครื่องจักรและทองคำครับคู่ค้าอันดับต้นๆของเราก็คือสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นออสเตรเลียและสิงคโปร์ครับแม้เราจะขาดดุลการค้าประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะครับแต่ถ้าเกิดตัดสินค้าสำคัญประเภทอาวุธน้ำมันหรือทองคำออกไปเราจะกลับมาเกินดุลการค้าเล็กน้อยชี้ให้เห็นว่าเรากำลังเปลี่ยนผ่านจากเกษตรกรเป็นแรงงานที่มีคุณค่าทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมครับ ย้อนไปในสมัยรัฐบาลทรัมป์ช่วงแรกนะครับที่มีการเกิดขึ้นของสงครามการค้ามีผู้ผลิตภายในประเทศจีนหลายผู้ผลิตได้มีการย้ายฐานการผลิตมายังไทยและเวียดนามผลบวกที่เราได้รับก็คือมีการส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกามากขึ้นแต่ในทางกลับกันครับคำสั่งซื้อจากประเทศจีนก็มีปริมาณที่ลดลงทำให้สินค้าที่ขายไปยังประเทศจีนมีปริมาณที่ลดลงเช่นกันครับสำหรับสถานการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของไทยกับสงครามการค้าสหรัฐอเมริกาและจีนนะครับในวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมาครับสหรัฐอเมริกามีการประกาศขึ้นภาษีนำเข้าแบบฐานขั้นต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกประเทศที่มีการเกินดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกาซึ่งไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเรามีการเกินดุลการค้ากับสหรัฐอเมริการาว สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐจัดอันดับประเทศที่เกินดุลกับอเมริกานั้นเราอยู่ที่อันดับที่ สิบ ครับไทยจึงถูกกำหนดภาษีอัตราตอบโต้อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่อมาก็มีการปรับเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งล่าสุดนะครับในวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับไทยจึงยื่นข้อเสนอ ห้า ข้อต่อรัฐบาลทรัมป์ครับข้อแรกก็คือมีการเพิ่มการนำเข้าสินค้าสหรัฐเช่นถั่วเหลืองก๊าซธรรมชาติข้อที่สองนะครับคือการลดภาษีและอุปสรรคทางการค้าเพื่อให้สินค้าสหรัฐอเมริกาเข้าไทยได้มากขึ้นอย่างที่สามคือการร่วมมือการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เป็นประโยชน์ร่วมกันอย่างที่สี่คือการเพิ่มความโปร่งใสป้องกันการสวมสิทธิ์จากประเทศที่สามและอย่างสุดท้ายคือส่งเสริมให้ธุรกิจไทยไปลงทุนในสหรัฐอเมริกามากขึ้นครับสงครามการค้าอาจจะเป็นวิกฤตสำหรับหลายๆประเทศนะครับแต่มันจะเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นโอกาสของประเทศไทยที่จะเปลี่ยนจากประเทศผู้ผลิตเป็นประเทศอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีที่สำคัญของโลกหากเรามีแผนที่ดีพอ วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีและนักเศรษฐศาสตร์ครับซึ่งท่านจะมาช่วยวิเคราะห์สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนและประเทศไทยเราควรทำอย่างไรท่ามกลางสมรภูมิรบครั้งนี้ครับ
ถ้าสรุปสั้นๆที่สุดอาจจะบอกว่ายืดเยื้อครับทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีเป้าหมายมาตั้งแต่ต้นในการที่จะใช้การจัดเก็บภาษีศุลกากรเป็นเครื่องมือสำคัญในเชิงนโยบายไม่ใช่เฉพาะทางด้านเศรษฐกิจและพยายามที่จะทำหลายอย่างพร้อมๆกันหนึ่งก็คือพยายามที่จะเอาชนะจีนในแง่ของการพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็คิดว่าจะใช้ตัวภาษีศุลกากรเนี่ยเป็นตัวทำให้การผลิตโดยเฉพาะทางด้านอุตสาหกรรมทั้งหลายที่เคยย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศอื่นๆที่ต้นทุนต่ำกว่าเนี่ยกลับมาที่อเมริกาให้ได้เป้าหมายที่สองเนี่ยต้องการจะเอาภาษีตัวนี้มาเป็นรายได้สำคัญของภาครัฐเพื่อที่จะไปลดภาษีที่มีการจัดเก็บโดยเฉพาะยิ่งที่เป็นฐานเสียงของพรรครีพับลิกันถ้าพูดกันตามความเป็นจริงก็น่าจะเป็นคนที่มีรายได้ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็บรรดาบริษัทใหญ่ๆข้อที่สามก็คือทรัมป์ก็จะใช้ภาษีตัวนี้เนี่ยในการที่จะบีบบังคับให้ประเทศต่างๆเนี่ยปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เขาต้องการมันจึงทำให้มันไม่ได้มีหลักที่ชัดเจนเท่าไหร่ว่าจะจัดเก็บภาษีประเทศไหนสินค้าไหนอย่างไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการกระทำทั้งหมดตอนนี้ก็สุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายศาลชั้นต้นได้เข้ามาชี้ว่าการใช้อำนาจในภาวะฉุกเฉินที่ทรัมป์ประกาศเนี่ยไม่สามารถที่จะทำให้ทรัมป์มีอำนาจในการขึ้นภาษีกับประเทศต่างๆได้แต่ว่าขณะนี้ก็อยู่ในชั้นอุทธรณ์ความเสียหายจากสงครามการค้ารอบนี้ที่เกิดขึ้นมากที่สุดในขณะนี้เนี่ยคือความไม่แน่นอนซึ่งทำให้การตัดสินใจของนักลงทุนต่างๆเนี่ยทำด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักลงทุนทำได้เนี่ยต้องมองหาตลาดอื่นที่มีความแน่นอนกว่าต้องแสวงหาคู่ค้าพันธมิตรใหม่ๆควบคู่ไปกับติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด คือจีนเนี่ยมีอาวุธ หลายอย่างที่จะตอบโต้นั่นก็คือเรื่องของการที่เป็นเจ้าหนี้แล้วก็สามารถที่จะตัดสินใจในการขายพันธบัตรทิ้งในการเปลี่ยนการถือเงินสำรองอะไรต่างๆซึ่งเป็นแรงกดดันต่อ พันธบัตรสหรัฐดอกเบี้ยไปจนถึงค่าเงินแต่สุดท้ายเนี่ยก็คงจะต้องมีจุดสมดุลที่เกิดขึ้นจะกีดกันกันประมาณไหนซึ่งก็คิดว่ายังไงก็ไม่กลับไปเหมือนโลกก่อนทรัมป์แต่ ก็คงไม่รุนแรงแบบที่เคยพยายามจะฟาดฟันกันไปถึงร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่าห้ามส่งออกสิ่งนั้นสิ่งนี้เด็ดขาดไปได้ตลอด สิ่งที่ผมอยากจะให้ทำมากขึ้นก็คือเรื่องของการผนึกกำลังกับอาเซียนและกระตุ้นให้อาเซียนเนี่ยจับมือกับความร่วมมือทางเศรษฐกิจอื่นเช่นสหภาพยุโรปที่เป็นกลุ่มประเทศที่ไม่ต้องการให้ระบบการค้าโลกเนี่ยมันหดตัวหรือพังลงผมไม่อยากให้ไทยกระโดดไปยอมรับในเรื่องว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีการค้าที่สมดุลกับสหรัฐหรืออะไรแน่นอนที่สุดก็คือเสนอว่ามันมีโอกาสอะไรบ้างในการปรับการค้าให้สหรัฐมีความรู้สึกว่าได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับประการที่สองเนี่ย จริงๆก็มีธุรกิจของสหรัฐเองที่มาอยู่ที่นี่แล้วก็ส่งออกไปสหรัฐ ก็ชี้ให้เห็นว่าตรงนี้จะทำยังไงให้ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์มากขึ้น สิ่งที่รัฐบาลควรทำด้วยก็คือ รีบเข้ามาช่วยเหลือธุรกิจ ส่งออกที่ได้รับผลกระทบ ระหว่างที่ยังไม่ได้เริ่มต้นใช้อัตราใหม่ก็ส่งออกไปให้เร็วที่สุด สองก็คือต้องเริ่มประเมินและเจรจากับผู้นำเข้านะครับว่าถ้ามันมีการจัดเก็บภาษีจริงเนี่ยใครจะแบกรับกันแบ่งกันอย่างไร แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็เชื่อว่าคงจะพยายามรักษาตลาดไว้ก่อนอย่าเพิ่งปล่อยไปขณะเดียวกันควบคู่กันไปแน่นอนก็คือการมองหาตลาดอื่นที่จะต้องมาทดแทน
วันนี้นะครับเราก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่มาช่วยวิเคราะห์สถานการณ์สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนนะครับสุดท้ายครับสงครามการค้านั้นก็ทำให้ทุกคนได้รับผลกระทบกันทั่วโลกแต่ในสงครามการค้านั้นก็มีโอกาสที่เกิดขึ้นเช่นกันครับอยู่ที่ว่ารัฐบาลเราจะมีนโยบายที่ชัดเจนมีวิสัยทัศน์ที่จะมองเห็นโอกาสในวิกฤตนี้และคว้ามันมาได้หรือไม่ครับ